สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 7 มกราคม 2569 นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้เช่นเคยนะ พาเพื่อนๆมาดูชมพู่ที่เพิ่งเก็บจากสวนมาเมื่อเช้านี้นะครับ ก็เขาก็เข้าสีเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 75-80% ประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าที่ไม่เก็บแก่กว่านี้ก็เนื่องจากว่า บางวันเนี่ยอากาศมันร้อนนะครับ นะ พออากาศมันร้อนเนี่ยมันเกิดการคายน้ำนะบางครั้งเนี่ยพวกละอองน้ำมันก็ไปสัมผัสนะครับนะ พวกผลชมพู่นะที่ติดกับถุงนะทำให้มันเกิดเชื้อราได้นะครับ ผมก็เลยเก็บนะในระยะนี้นะครับ นะ ก็ประกอบกับวันนี้พอดีจะไปถวายเพลที่วัดก็เลยเก็บมานะครับ อ่ะเพื่อนๆที่สนใจก็ลองปลูกที่สวนดูนะครับนะเขาออกให้ได้กินทั้งปีนะครับนะดีกว่าไปซื้อเขานะครับ ซื้อเขาก็หลายตังค์ โอเค ก็ถ่ายเพื่อนๆดูเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ